อ่ะตอนนี้เปิดให้เข้าแล้วนะฮะ อ่ะเปิดให้เข้าแล้วนะฮะสตู อ่ะแฟนเพลงกำลังเข้าไปนะครับ เปิดสตูให้เข้าแล้วนะฮะ อืม อ่ะเปิดให้เข้าแล้ว อ่ะโอเค เปิดให้เข้าแล้วใช่ไหมพี่เข้าได้ใช่ไหม
น่าจะแล้ว
อ๋อ
ทำไม
ออกมาก่อน
อ้าวทำไมอ่ะ
อืม
ยังยังนะ เดี๋ยวเดี๋ยวยังอีกคิว
อ๋อ ยังอีกคิวหนึ่ง
ยังยังยังผิดคิวผิดคิว
อ่ะยังอีกคิวหนึ่งนะฮะ
คิวครับผม
อืม
รออีกหน่อยรออีกหน่อย
รอไปก่อน
เอาละแอร์ข้างในออกมาบ้างแล้ว
อ่ะรอก่อน สวัสดีครับคุณลุงครับผม คุณลุงมาชมน้องต้นข้าวอัดรายการด้วยเหรอฮะ อ๋อเดินทางมาจากไหนครับผม เดินทางมาจากไหนครับ อยู่ไกลไหมบ้าน
วัดพระเงิน
อ๋ออยู่วัดพระเงินนี่เองใกล้ๆใกล้ๆอ๋อมากันสามคนนะฮะ
สองคน
มากันสองคน อ๋อ ทราบข่าวทราบข่าวก็เลยมาวันนี้
ไม่ว่างมากัน
อ๋อ
นี่ด้วยไง
ฮะ
ตอนนี้ใกล้ๆก็มาหน่อย
อ๋ออยู่ใกล้บ้าน วัดพระเงินกับซอยกันตนาไม่ไกลกันเนาะ เออ ก็เลยมาเลย ครับผมครับขอบคุณครับผม อืมฮะลุงก็มาให้กำลังใจนะ อากาศก็กำลังร้อนนะครับตอนนี้ อืม
เข้าไป นั่นกดว่าละครไม่เสร็จ
อืม
เขายังถ่ายละครอยู่ประมาณชั่วโมง
อีกชั่วโมงนึงอ๋อถ่ายละครอยู่
ใช่ถ่ายละครอยู่ประมาณชั่วโมง
อ๋อเลยยังไม่เสร็จ อ๋อ
นับจากนี้ไปเมื่อกี้
เมื่อกี้เข้าไปใช่ลุงเข้าไปใช่ไหมเมื่อกี้
ทางที่เข้าไปแล้ว
เขาบอกว่ายังถ่ายละครไม่เสร็จ
ที่ข้าวเขายังถ่ายละครไม่เสร็จ
อืมให้ให้ละครเสร็จแล้วก็ให้เข้าไป
แต่ทีมงานนะเขามาแล้วแต่ว่า รอละครก่อน
รอละครอยู่
ละครเขาถ่ายละครยังไม่เสร็จ
พอถ่ายละครเสร็จก็เป็นรายการโชว์ทูเดย์
ใช่ใช่ต่อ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 จากเป็นต้นข้าว
ตัดรายการโชว์ทูเดย์ต่อ
ครับ
อืม อืม นี่ครับ ลุงก็เข้าไปสังเกตการณ์แล้วรอบนึงเมื่อกี้เราอุตส่าห์ดีใจนะครับ มาถึงคิวแล้วนะ Today Show Show Today <laughs> อ๋อมีคนจำได้นะเนี่ยเอออุตส่าห์ไม่บอกใครว่า ว่า ว่าจะมีคนรู้ไหม ชื่อรายการ อ๋อ Today Show เนาะ Today Show นะครับ อืม อ่ะกินน้ำก่อนครับ เอานี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าห้องอัดนะครับห้องบันทึก รอลุงพลแน่ๆลุงพลยังหาล้อรถไม่เจอครับผม นะฮะเปลี่ยนล้อยังไม่ทัน
ได้เนี่ย
เปลี่ยนล้อยังไม่ทันนะฮะ
น้ำเปล่า
อืม โปรดเข้าใจลุงพลด้วยนะครับ ครับมาสามล้อไม่ได้ครับผมล้อรถหายเนี่ยเอาไปซ่อนนะ อุตส่าห์ถอดเอาไปจำนองเอาไปจำนำ เอาล้อแม็กมาจำนำใส่ล้อกระทะล้อกระทะไม่เอาไปซ่อนอีกนะ เออ
เป็น เอฟ ซี ครับ ตามดูอยู่
อ๋อครับผม
ตามดูช่องมานาสตอรี่
ครับพี่มาถึงกี่โมงครับพี่วันนี้
มาถึง บ่าย บ่ายบ่ายบ่ายสองบ่ายสองบ่ายสอง
วันนี้ตั้งใจมาให้กำลังใจน้องต้นข้าวโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับ
อืม
ผมตามติดตามช่องอยู่ครับ
อ๋อ
ไปถ่ายอะไรแปลกๆดี ตอนก่อนแสดงอะไรอย่างเงี้ยไปสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้อ่ะ
อืม
ดีดี
อืม
ทำให้ทำให้ไม่น่าเบื่อ
อ๋อชอบชอบ ทำให้ไม่น่าเบื่อ
ใช่
อืมเห็นหน้างานก่อน
ชอบชอบ ที่ว่าไปสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้แล้วก็บรรยากาศในงานอ่ะก่อนแสดง
ก่อนแสดง
ใช่บรรยากาศแล้วก็สัมภาษณ์คนที่มาที่มาดูอ่ะ
อ๋อ
เออ ที่ที่ทำอยู่อะที่พี่ทำอยู่อะ
ตอนนี้ใช่ไหม
ชอบ
ชอบเลย
ใช่ใช่
อ๋อเรตติ้งได้อยู่เนาะ
<laughs>
<laughs> เดินทางมาจากไหนเนี่ย
มาจากแถวจังหวัดนนท์ครับ
อ๋ออยู่นนทบุรีนี่เอง
ใกล้
ครับผม เออมามางั้นก็ขอออกกล้องได้ไหม
ๆโอ้ไม่
อ๋อ
ไม่อยากออก
ไม่ได้ไม่ได้ ครับผม
อยู่ข้างหลังกล้องดีแล้วครับ
อยู่ข้างหลังกล้องดีแล้วเออ
สามช่องออกมาปั๊บทำกาแฟแล้ว
เออ ครับผม
ไปหลายที่เหมือนกันนะไป
ครับผม
เห็นไปเยอะอะ
ไปทุกที่เลยครับที่ที่พอไปไหว
บ้านอยู่ที่ไหนฮะ
<laughs> อยู่ปทุมธานี
อ๋ออยู่อยู่ปทุม
ใช่อยู่ฝั่งเนี่ยฝั่งแถวอ่าศาลากลาง
ศาลากลางปทุม
ใช่ครับอยู่แถวนี้แหละ
อ๋อ ก็ไม่ไกลจากนนทบุรีเท่าไหร่ถนนมัน
แถวสาร เออไม่ไกล
สะดวกหมดแล้ว
ใช่ครับมีตัดตัดใหม่ละ
ถนนราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์มา
โหพี่ทำไมไม่หันไปทางคนนะทางนู้นน่ะ
อ๋อหามานั่งคนเหรอครับได้ครับพี่
เนี่ยหันไปทางนี้เลย
อ๋อฮะ
หันทางนี้เลย
<laughs> อ๋อโอเค อ๋อหันตั้งคนเออใช่ เออ
มานาสตอรี่
อืมอากาศร้อนเนาะ ร้อนอบอ้าวตอนนี้เออ แต่ว่าพ่อพ่อแม่ไม่ถอย
ของพี่นี่สามกล้องเลยเหรอ
ใช่ครับผม เอาต้นข้าวมาแล้ว อ๋อ อ๋อไม่ใช่ต้นข้าวนะครับ เป็นต้นตาล
โอ้ยเดี๋ยวเราเราก็ไลฟ์ได้เฉพาะข้างนอกนะ
อะไรได้ครับ
ข้างนอก
ได้เฉพาะข้างนอกนะครับใช่ครับ
เขาถามว่าไงเนี่ยพ่อนุชบางบอนไม่มาหรือ
รถบางบอนกำลังเปลี่ยนล้อรถอยู่ครับผม
กำลังเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนล้อ
ครับผม เพราะว่า อ๋อรถบางบอนไม่รู้ครับที่ว่าลุงลุงพล
อ๋อนุชบางบอน
อ๋อคนละคนงั้นนะ
รอลุงพล แน่ๆ
อ๋อลุงพลกำลังเปลี่ยนล้อรถอยู่ครับผม